สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิพามาอั่น รีวิวนะครับผม พามาเบิ่งอั่นร้านกาแฟนะครับผม เป็นร้านของอเมซอนนะครับผม ให้มาเบิ่งบรรยากาศข้างในนะครับผมเนาะ มัน ร่มรื่นนะครับผม ร้านนี้ถือว่า เป็นร้านประจำของผมก็ว่าได้นะครับผม ที่ผมมักมากินมานั่นคือตลอดนะครับผม นี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับผม อาจสิ คนอาจสิบ่หลายปานใดครับผม แต่รสชาติถือว่า สุดยอดนะครับผม นี่ครับผม ร้านกาแฟนี่ก็อยู่หม้องอั่นปั๊มแก๊สของ ปั๊มแก๊สปตทนะครับผม อยู่เขตอั่นอำเภอไพรบึงนะครับผมเนาะ ถือเป็นว่า ร้านบรรยากาศดีครับผม มีนั่งใต้ร่มไม้พร้อมกับอั่น ข้างในร้านก็มีหม้องนั่งนะครับผม แต่ผมมักบรรยากาศการ นั่งนอกร้านนะครับผม เห็นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นที่นั่งแบบเด็กน้อยสำหรับเด็กน้อยมาพาเด็กน้อยมาเล่นนำก็ได้ครับผม ก็สิมีอั่น น้ำ น้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกอันเฮ็ดเองมันก็สิย้อยย้อยลงมางามครับผม สำหรับบรรยากาศ นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งข้างในนะครับ กับ หลายคนเนี่ยถ้ามัก กินกาแฟแนวแนวอั่น รสอั่น คล้ายๆว่ารสเต็มนะครับผม มัน คือบ่ได้จางปานใดคือรสจะมีกาแฟแบบเต็มๆนะครับผม ก็มา มากินมาเยี่ยมมาชมร้านนี้ได้เด้อครับผมเนาะ นี่ครับ สิถ่ายให้เบิ่งแต่บ่บ่เข้าข้างในหรอกครับผม บรรยากาศถือว่า ดีนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็สิมีอั่นหม้อง นั่งเล่นอยู่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับร้านกาแฟนี่ครับผม แต่ ถ้าช่วงหน้าฝนเราก็สิเก็บเก้าอี้เข้าไปเห็นบ่ครับผม แต่อาจสิ อันนั้นหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันฝนตกเนาะแต่ผมมักเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับผม อืม เห็นบ่ครับผม เนี่ย งามครับผม อันนี้ก็หม้องนี้ก็สิมี ลานน้ำพุนะครับผม ขึ้น แล้วก็สีนี่ก็สิเป็นอัน เห็นบ่ครับผม เป็น นี่ครับผมต้นหนวดฤาษีครับผม งามครับผมประดับประดาได้งามขนาดครับ นี่คือร้านอเมซอนนะครับผม สาขา ปั๊มอัน เอ็น จี วี นะครับผมเอ้ยปั๊มอัน แอล พี จี นะครับผม เอ็น จี วี กับ แอล พี จี เจ้าของเดียวกันแหละครับผมโอเคนะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมา ดื่มมา กินกันได้นะครับผม ถือว่ารสชาติกาแฟเนี่ยสุดยอดครับผม ในย่านนี้สำหรับผมนะครับผมแต่คนอื่นเป็นยังไงไม่แน่ใจครับผม <laughs> นี่ครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่นะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับผม